นำไปลองหน้าเวทีได้เด้อบ่ลำเด้อคณะใดก็ได้
ลำสิ่งอะไรด้วยนะ
ลำสิ่งก็ได้
ขอเสียงแม่ห้าง
นำไปลองได้ครับ
แม่ห้างไง
ขอแต่บ่นำไปอัดเสียงไหม ลองหน้าเวทีได้ตามสบายครับ
ค่ะ
กลับมาได้บ่
ค่ะขอฝากอีกเพลงสาสาซึ้งๆนะคะวันที่9เจอกัน9 ธันวา ที่หอปูชีพขาวนะคะเวทีใหญ่ไฟกระพริบ ค่ะนักร้องรับเชิญมาหลายผู้หลายคนมาร่วมงาน จะเป็นมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะ ลุงฝ่ากุลาชัยลุงโลดเพชรธงชัย
มีการถ่ายทำ MV นำ
ค่ะเพราะว่าอาจารย์ลุงโลดอาจจะมีส่วนนะคะ เกี่ยวกับเพลงนี้ เพลงยัง <laughs> กลับมาได้บ่อีกเวอร์ชัน
กลับมาได้ เพิ่นสิได้มาถ่าย เสียลมออกมิวสิกนำ
ค่ะอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะเป็นละครถ่ายไปแล้วน้องหญิงแสดงนะคะพร้อมกับ พระเอกหนุ่มเกาหลีค่ะบัดนี้เวอร์ชัน2ค่ะพระเอกหนุ่มเกาหลีนางเอกก็บ่เป็นธรรมดานะคะ หุ่นบางนางเพียง <laughs> แต่
มาเบิ่งดารามิวสิกนะครับในเพลงนี้ครับมีตลุดใหญ่ๆแสดงนะครับ
รุ่นเดอะนะคะ อาจจะมี
กว่า
อาจารย์ ลุงฟ้ากุลาชัยมนต์สิทธิ์คำสร้อยสมจิตบ่อทองลุงโลดเพชรธงชัย
ครับแสดงมิวสิกนะครับ
พร้อมกับ แม่คู่ของหวนค่ะหลายผู้หลายคนนะคะพร้อมทีมงาน
ขึ้นเวทีน้ำมือนะครับกลางคืนขึ้นเวทีน้ำ
<laughs> ต่อที่เจอ ถ้าขึ้นเวทีเพราะว่าเมื่อนั้นวันที่9มาถ่ายทำเพลงนำพร้อมเนาะแล้วก็ขึ้นเวทีนะคะผู้ใดอยู่ไกลหรือว่า อยู่ต่างจังหวัดค่ะเตรียมตัวมาวันที่9 ธันวาวันไหว้ครูนะคะครบรอบของครูชีพขาวค่ะ ลองฟังบทเพลงเพลงนี้เวอร์ชัน2เวอร์ชันแรกอาจารย์สุจิตบ่อทองโอ้อาจารย์สาธิตทองจันทร์ <laughs> หลายชื่อเนาะ
เวอร์ชัน2
อันนี้เวอร์ชัน2สมจิตบ่อทองค่ะเวอร์ชันแรกสาธิตทองจันทร์
กลับมาได้บ่ครับผม
เริ่มไม่เอาไม่
ลืมเปิดไหม
ไปหมุนไม่ ไปหมุนไม่ ไม่แสดงว่ามันเหมือนเปลี่ยนมากกว่านั้นคือกันนะ ลืมข้าวไม่
เปลี่ยนทาน
จะเป็นขีดลายนะ เตรียมตัวลองอย่างดีไม่วัน
ไม่ทานเบิดครับ
ผู้เสือทานกับว่าเอามาเปลี่ยนให้
เทสตัวดังแล้วไหม ของดีอยู่มือกว่าจะรู้ว่าทองหลุดหล่น มือนี้อายรู้เหตุและผล กว่าจะค้นพบคนคือเจ้า วันที่เสียเจ้าแล้วบ่มีวี่แววกลับคืนมองเก่า น้องเอ๋ยอายเบิดคำสิเว้า อยากให้ตัวเจ้าขึ้นมาได้บ่ อายขอโทษทีบ่อยากมีชีวิตต่อไป ขอให้เจ้านั้นให้อภัยคนสัวคืออายสิก้มหน้ารับกรรม กลับมาได้บ่ขอให้อภัยอายเถิดงามคำต่อไปนี้อายบ่ให้ชอกช้ำก้มหน้ารับกรรมการกระทำที่ก่อ
มันสายแล้วอายบ่ขอบรรยายเรื่องเก่าข้างหลังแต่มือนี้ชีวิตเราพังน้องเมิดความหวังจังเลยย่างจากนี้ ยิ้มแล้วพอแล้วขอให้อายพบคนที่ดี อย่ามัวเสียใจทอพี่ขอให้โชคดีกับรักครั้งใหม
คัน่ เจ้าสิไป ทิมอายแล้วนอชาตินี้หาผู้หญิงที่จะแสนดีอายมาเมื่อนี้จังหัวามีค่า เมื่อเสียเจ้าแล้วบักคนสัวให้มันตายคือหมาเมื่อยังเขาอยู่มันบ่เห็นค่าโอ้ยสมน้ำหน้ บ่อยากว่ามึงดี
ต่อแต่นี้จะไม่มีน้องเดินร่วมทางคิดเสียว่าบาปเก่าหนหลังให้มารวมทางแล้วยางจากนี้คงเป็นเวรกรรมที่อ้ายกระทำกับน้องยำยีแต่ต่อจากวันนี้จะไม่มีน้องเดินร่วมทาง
คนคือเจ้าแม่นยังจนตายบ่พอจะเพื่อแต่สิ่งที่มันเหลือขอจดขอจำความดีของเจ้า อายยอมก้มหน้ารับกรรมที่ทำคงบ่เห็นหน้าเขา บักคนสัวคือเขา ต้องมานั่งเศร้ารู้โตนเจ้าของ
ต่อแต่นี้จะไม่มีน้องเดินร่วมทางคิดเสียว่าบาปเก่าหนหลังให้มารวมทางแล้วยางจากนี้
อายเสียได้เด้คนสัวสัวบ่มีแนวดีสมคนแล้วล่ะเขาจังนี้มาฮอดมือนี้จังหูว่ามีค่า
ค่ะเป็นอีกบทเพลงหนึ่งซึ่งจิตใจนะคะกลับมาได้บอเป็นผลงานก่อนเป็นผลงานเพลงที่แม่ครูแต่งขึ้นมาเองนะคะ ขอฝากไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนเพลงทุกๆคนนะคะ ต่อแต่นี้จะไม่มีน้องเดินร่วมทางคิดเสียว่าบาปเก่าหนหลังให้มารวมทางแล้วยางจากนี้
อายเสียได้เด้คนสัวสัวบ่มีแนวดีสมคนแล้วล่ะเขาจังนี้มาฮอดมือนี้ จังหัวามีค่า
ค่ะผ่านไปนะคะ ค่ะเพลงซึ้งๆจิตใจ อย่าลืมเด้อวันที่15นะคะวันที่15ที่หอปูรีวัดป่าบ้านเมือดนะคะลำถวายเรียบร้อยปูให้ปัญหาอันนี้คือปัญหานะคะแต่เข้าจัดจริงนะคะ ปลาร้า เก่าเจ้าเก่าละโอ้เก่าเจ้า เจ้าละ19ขวด ค่ะปูเราระบุไว้เรียบร้อยนะคะ ให้ว่าปลาร้ายิ้ม19แม่นบ่แตงโมก็19น้องไอก็19แม่เตียงก็19ชาลิสา ก็19ค่ะให้เอาเก้าเจ้าปัว ปลาร้า19ขวดเก้าเจ้า แล้วปูสิเป็นคนแจกฟรีมื้อนั้นวันที่15ปูสิเป็นผู้แจกนะคะแจกฟรีทุกคนบ่ได้ซื้อจักบาทแต่ว่าพวกเก้าเจ้านี่ต้องได้ซื้อ <laughs> สิมียิ้มมีแตงโมมีน้องไอนะคะแม่เตียงแม่เลี้ยงแม่หัวนะคะที่ผู้ระบุซื้อไว้นะคะชาลิสาออนนิชา ผู้ใดแดง เนาะแม่ผู้ก็จำบ่ได้อันนี้คือปัญหาแต่ว่าได้ปลาร้าไปกินอีหลีนะคะค่ะผู้ใดมาวันที่15แก่คนละขวดละขวดปลาร้าหอมหวนนะคะ ค่ะแล้วก็มาล่ำถวายมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำกันนะคะ ขอเพื่อโชคเพื่อลาภเพื่อโชคเพื่อหมานเพื่อเขาได้กินได้ทานได้เฮ็ดได้สร้างต่อไปเอาฝากอีกผลงานเพลงหนึ่งค่ะอาการทางใจ
ครับ
แล้วก็สิเฝ้าไปกินปิ้งกบกับตำบักหุ่ง
มื้อนี้เบิดมือฮอดค่ำนะครับมีหนึ่งติดนะครับ
ฮะ
มีหนึ่งติด
โอ้หนึ่งยัง
นี่
17
ออกเดียว
เออเริ่มร่วมเยี่ยมร่วมได้171
171
เก้าเจ้านะคะร่วมได้171ไม่คู่คูณเบิง9คูณ19 171 171ขวดค่ะ
ก่อนที่กินข้าวเที่ยงครับอาการของใจ
อาจารย์ ทาง เข้าใจ เป็นผลงานเพลงอีกนะคะผลงานเพลงใหม่
ผ่านมาหลายวันถ้าบ่เห็นกันสิเป็นจังได มือนี้หูแก่ใจถ้าบ่มีอายเจ้าคิดฮอดบ่อยากถามความในว่าเป็นจังใดคิดคือกันบ่สิ่งที่อายอยากขอคือความในใจของใครบางคน
อายเอ่ยคำถามที่อายอ่อนเว้าสิคิดฮอดคือเก่าหรือสินั่งเหงายามเจ้าบ่มา คันเจ้าอยากฮู้ถามดูตลอดเวลาคนที่อายค้นหาว่าเป็นจังใด ถามใจตัวเอง
อายเดาบ่เก่งให้ทำใจตัวเองบ่นางอายอยากมาสาสางความจริงเป็นสิ่งไม่ตายท่านบอกว่าฮัก แล้วเจ้าสิเฮ็ดแนวใด อายก็ยอมหนีกายกับคนของใจที่อายตามมา
น้องขอตอบว่าวันไหนไม่ได้พบเจอเป็นปั๊ม
เบอเบอ เบอเบอจะเป็นย้อนหยังตอบให้น้องแน่อาการแบบนี้มันคืออีหยัง
อายสิเว้าให้ฟังนี่ละอาการของคนมีใจ
บ่ตัวที่อาย
นี่แหละอาการมันฟ้องพิสูจน์ตัวเจ้าของอาการแบบนี้หมอรักษาบ่ได้ ได้มาพบเจ้านี่คือยารักษาแผลใจถึงอายชีพสลายขอบอกความในถึงตายกะสางสตาตั้งลางได้มาพบนางที่ใจตามเจอบอกแค่รู้นะเธอว่าบ่มีหยังสิมาขวางกัน
ขันอายจริงใจตัวน้องก็บ่ไหวหวั่นเรามาเป็นแฟนกันจนชีพสลายไม่ไหวรักเธอ บ่ตัวที่อาย
นี่แหละอาการมันฟ้องพิสูจน์ตัวเจ้าของอาการแบบนี้หมอรักษาบ่ได้ ได้มาพบเจ้านี่คือยารักษาแผลใจถึงอายชีพสลายขอบอกความในถึงตายกะสางสตาตั้งลางได้มาพบนางที่ใจตามเจอบอกแค่รู้นะเธอว่าบ่มีหยังสิมาขวางกัน
ขันอายจริงใจตัวน้องก็บ่ไหวหวั่นเรามาเป็นแฟนกันจนชีพสลายไม่ไหวรักเธอ
ค่ะผ่านไปนะคะสุดใหญ่
ครับ อาการของใจครับฝากไว้นะครับอัลบั้มชุดเก่าชุดใหม่อยู่ในคู่ขวัญสืบตำนานครับสมบัติทองแม่คู่หอมหวน
ค่ะ
ฝากให้พี่ให้น้องได้ฟังกันในช่อง YouTube ของแม่คู่หอมหวนเด้อ
ค่ะ
กลับไปฟังได้มีหลายเพลงครับบอกว่าถือว่าเพลงไหนก่อนเพลงใดหลังครับ เดือนละ8เพลง
แล้วก็พร้อมกับเพลงอาจารย์เพิ่นแต่งนะคะรักไม่ลืมถึงรักต้องลืมนะคะ
ครับผม
ลองไผลองมันแต่ว่าลองแก่กันที่เรา อันนี้คือเพลงครูที่แม่ครูแต่งขึ้นมาเนาะ
มื้อนี้ แม่ ครับผมมื้อนี้ถือว่า
ค่ะ
มาเป็นกำลังใจให้คุณแม่ของลูกๆสู่ผู้คนในมื้อสำคัญวัน
ค่ะ วันสำคัญวันแม่แห่งชาติ12
แม่แห่งชาติ
สิงหา 2568นะคะ
ครับผม
อย่าลืม12กันแล้วกัน
วันแม่แห่งชาติแม่ให้หยังของขวัญลูกๆ
วันแม่แห่งชาติแม่สิให้หยังเป็นของขวัญ
แม่ครู อย่าว่าแต่สัตว์สีละมันแม่แห่งชาติบ่ท่านขออย่างจักเทื่อ
ขอหยัง
งวดรถเบิ้ล
ว่าท่านได้ส่งบ่
บ่
ว่าท่านได้ส่งว่ายากสิบอกเด้อ วันที่16แม่นบ่
แม่น
คันว่าท่านผู้ใดว่าท่านส่งหวัดรถวันแม่แห่งชาติให้ว่าอาจารย์สมจิตเป็นตัวแทนของลูกๆสู่คนขอเงินแม่ไปส่งหวัดรถ
ครับ
อย่าลืม17แล้วก็ 70 ให้แล้วเด้อให้แล้วเด้อ 17แล้วก็
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับสวัสดี
70 โอเค
สันวันแม่พี่น้อง
ครับ
โอเค
ทุกคนกันแล้วกันนะครับวันนี้วันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2568 นะครับ
ครับ ครับแนวทางเลย
ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม
ครับสวัสดีครับ
ชมไลฟ์สดนะครับ
ครับแม่ครูหอมหวนพร้อมกับอาจารย์สมจิตนะครับ
ช่องต่อจิตใจนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันแม่
บ่อทองครับมื้อนี้ครับเป็น
อย่าลืม ฟังทุกท่านนะครับ
ครับซ้อมนะครับ
สุขสันต์วันแม่ครับผม
หรือว่าอวยพรวันเกิดเอาอวยพรวันแม่ก็ว่าได้ให้ FC นะครับเนาะที่บ่ได้เดินทางมา ครับซึ่งซ้อมเพลงชุดใหม่ของแม่ครูว่าจะเป็นอาการของใจ แล้วก็ แม่ครูหอมหวนวันแฟนนะครับหอมหวนวันแฟนพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองครับแม่ห้างกระสร้างบ่
ห้างกระซัง ห้างกระซัง
ห้างกระสร้างเนาะครับเนาะหลายผลงานเพลงรอติดตามด้วยครับเด้อมิวสิกละครกำลังสิออกมานะครับเพราะว่า อาจารย์บุตรเพิ่นกำลัง ถ่ายเก็บภาพอยู่เนาะกำลังเฮ็ดไอ้ครับมิวสิกละครออกมาสำหรับมื้อนี้ครับ ปูตาย่ำระวัง10ว่าซั่นว่าแล้วก็มีร้อยให้เหลือไว้10บาทมันคือเหลือน้อยแท้ครับมีร้อยให้เหลือไว้10บาท มันเดี๋ยวพ่อซื้อตำบักหุ่งแล้วแล้วก็ปูตานะครับให้น้องไอ้นะครับ19ยังมีจอง
ให้ขึ้นจอค่ะ
เอาให้ขึ้นจอ19นะครับแล้วก็ค่ากับเขาวมื้อนี้ก็ 20
เพราะว่า FC ร่วมบุญมาทานน้องอ้อย
แม่นโอ้ครับผม ของแอดยิมเดี๋ยววันที่16เดี๋ยวขึ้นถวายปู่ให้เด้อครับเด้อ
ค่ะ
ครับแล้วก็มันแล้วก็ค่ากับข้าวปู่ ยังให้ 20 997นี่มันยังครับนี่
ให้20 ค่ะ ค่ะเขียนพิมพ์บ่ได้ก็สายาผู้ตาละยิ้ม
อ๋อครับ997แล้วก็970เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็
ให้คะแนนนางรำ
ให้คะแนนนางรำอย่างคือ2071นี่ครับมันหยังเต็มร้อยแม่นบ่
ค่ะ
ครับแล้วก็คะแนนเต็มร้อย
เข้ากัน
เท่ากันก็4106บ่นี่หยังนี่
ค่ากับข้าวยิ้มของ
ค่ากับข้าวเนาะแล้วก็แม่ครู่เนาะครับ
ร่วม
ร่วมน้ำปลาร้าที่ ปู่ระบุซื้อเสียไปแจกมื้อวันที่16บ่
ค่ะ
ครับ171ขวดเนาะครับFC ท่านใดครับไปร่วมงานเนาะครับไปร่วมงานวันที่ ล่ำถวายก็ว่าได้เนาะครับวัดป่าบ้านเมืองวันที่15วันที่15วันที่16จะแตงโมก็บอกไปน้ำจิ้มวันที่15นะครับก็สิได้ น้ำปลาร้าฟรีนะครับครับคนละ1ขวดเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าผู้หาเจ้าภาพได้แล้ว
หาเจ้าภาพได้แล้วนะครับก็19คนบ่แตงโมทั้งเบิด ครับเพราะว่าจะเป็นสร้างเสย
9 คนค่ะ
9คนแม่นบ่สร้างเสยยิ้มแตงโมน้องไอ้เอาหลายผู้หลายคนเนาะครับเนาะก็รอติดตามอีกเทื่อนึงว่ายิ้มก็ได้เบิ่งรายชื่อครับ
9 9 คนคนละ19ขวด
9คนคนละ19ขวดครับสกๆมันๆลำๆรวยๆครับฝากผลงานเพลงชุดใหม่ของแม่ครู่นะครับเนาะกับอาจารย์สมจิตบ่อทองนะครับกับ ผู้ขวัญสืบตำนานนะครับหลายผลงานเพลงนะครับที่อาจารย์เพิ่นแต่งขึ้นมารอติดตามสำหรับคลิปนี้แอดยิมแอดแตงโมแอดไอกราบขอสวัสดีครับ